สวัสดีสวัสดีครับนี่คือการเดินทางของกนกอ่อนอ่อนละมูล การเดินทางตั้งแต่กรุงเทพ ผ่านจังหวัดนครนายกปราจีน แล้วก็หลงนึกว่าที่ทำการอุทยานทับลานอยู่นู่น ก็เลยมาอีกสี่สิบกิโลเป็นแปดสิบเจ็ดกิโล จนได้มาพบหนองน้ำวิเศษวิหล่น นี่คือหนองน้ำพันปีที่แล้วซึ่งมีโคตรไอ้เข้อยู่ที่นี่ห้าร้อยตัว
เจ๊ทำไมสีน้ำเป็นอย่างนั้น
มันเป็น ยกที่หนึ่งเริ่มเขาดูดน้ำจากนี่ไปใช้ในอุทยาน
มันมีดอกบัวด้วย
ใช่ ธรรมชาติอันนี้มอไซค์แบบ มอโต้จีพีดโวดโวดโวโวโว โอ้ โหสุดยอดเลย ใช่แข่งมอโต้จีพีไป เดินต่อครับ ได้ผ่านมอโต้จีพีไปแล้ว มีอีกเหรอ
ไม่มีแล้ว
มันจะชันไหมเนี่ยโหป้าใจร้ายจริงๆเลยกูยอมเสียยี่สิบแล้วก็เดิน โหนี่ดูน้ำ โอ้ยสวยเนี่ยแหล่งน้ำจากปิโตรเคมีตั้งแต่สมัย
ปิโตรเคมี
ยุคไดโนเสาร์โอ้ยหกร้อยเมตร ฟังไม่ผิดหกร้อยเมตรเดินอุ้ยนี่คือขี้ของ
ไม่รู้
ไม่รู้ขี้หมา
<laughs>
เก็บเก็บของมีค่าดีนะ ธรรมชาตินะเส้นศึกษาธรรมชาติมีเสียงนกร้องด้วยนะ เขาไม่เดินกันนะเนี่ยมีระบ้าเดินสองคน
อ้าว เราจะได้ศึกษาธรรมชาติตัวเองชอบไง
ชอบอันนี้ผ่านละ
เดินเทรลไง
ผ่านมาแล้วร้อยเมตร ไม่ไกลนะ
มันก็อยู่แค่ไม่ไกลเราได้ยินเสียงรถ
หกนาทีตรงเนี้ยถึงแล้ว ได้ยินเสียงนกร้องด้วยอ่ะ วันนั้นมันก็เดินขึ้นเขาไงที่บ้านสามลันอ่ะ เองนั่นน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไร มันเป็นธรรมชาติที่งดงามมากเลยนะ จะมีสักกี่คนที่ได้จะมาเหมือนบ้าๆบอ
แล้วไอเวียนพวกกีไม่รับมาพี่ไปด้วยกันไหม เนี่ย
ๆหรอก ที่เขาไม่รู้จัก เหมือนเราไปยังผ่านเลยยังไม่นั่นเลย นี่อะไรอ่ะ
ดูอ่ะ
ขนุน ใช่ไหม
หนุนนี่มันเม่นเลย ถึงอยู่ตรงนั้นเองเนาะ นิดเดียวเองอะถึงแล้ว
ใช่
ผาเก็บตะวัน โอ้โห นี่มันน้องๆเขาก็โจม
แต่มันเป็นทางเรียบ
เคยมีรถมาชนตรงนี้เหรอ หรือมาจอด
จอดเลย
แต่แหล่งน้ำเมื่อกี้นกเยอะมากอะ
เยอะแต่แบบว่ามันเหมือนมีมีพวกสารเคมีอ่ะ
อืมอากาศมันไม่ถึงพิชโลกนะ
ใช่
โอ้เขาลงมาแล้วนี่
เองเหรอค่ะ
ยอดเลย